สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอิญนะคะ เช่นเคยเลยสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะ MITSUBISHI TRITON ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นรถปี 2010 นะคะ 2.5 สวยเดิม 4 ประตู ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนถูกมากๆนะคะ เพียง 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาของคันนี้เพียง 355,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีเครดิตจัดได้เต็มนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะบอดี้ภายนอกภายในของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม พร้อมกับทะเบียนรถสวยๆ แบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานในช่วงนี้ราคาดีผ่อนถูกนะคะ ต้องแนะนำสเปคนี้เลย รับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนเลยนะคะ มาเลยเรามาดู ในส่วนของตัวแม็กกันบ้าง เจ้าของคนเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้นะคะ หัวน็อต6รูนะคะ เป็นแม็กสีดำแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวยางนะคะกิบๆเลยนะคันนี้ยางปี 19 นะคะ ยกสูงมาให้เรียบร้อยบันไดด้านข้างนะคะ ที่จับประตูไม่ใช่นะคะอ๋อที่จับกระจกหูนะคะ ของอันนี้ก็โครเมียมเลยนี่ติดฟิล์มมาให้รอบคันคิ้วกันสาดรอบคันเลยนะคะ เป็นรถกระบะ4ประตูที่น่าใช้งานมากๆ ได้รถสีขาวแบบนี้ไปเลยนะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับตัวด้านท้ายนะคะคันนี้ให้เห็นกันเลยนะว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะคะ นี่ขึ้นมานั่งให้ดูกันเลยนะคะ ว่าพื้นที่ด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยน่าใช้งานนะคะ สนใจคันนี้โทรสอบถาม 0971693884 ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวปิดด้านท้ายให้ดูฮึบ นี่ไททันโลโก้อยู่ครบเลยนะคะ เงาวับแบบนี้เลยนะคะ นี่ไฟเบรกดวงที่ 3 นะ อยู่ครบเลย ไปดูภายในกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ ด้านในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าดูดีมากนะ ต้องบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพแบบ 100% นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลย เบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าสิ่งสกปรกแต่ว่าเดี๋ยวปรับสภาพให้นะคะ ภายในตัวรถได้เป็นสีดำนั่นเองนี่ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ สำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ นี่เลยสตาร์ทรถเลย นี่ คันนี้นะคะให้เห็นออปชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอนะคะ ได้เป็นจอ touch screen นะคะแอร์ manual แล้วก็มีวิทยุนะคะเสริมด้านล่างมาด้วย แต่บอกก่อนว่าจอเขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ น่าสนใจมากๆเลย เกียร์ออโต้เป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่านะคะ นี่เบรกนะคะเบรก ปลดล็อกนะคะเหยียบเบรกแล้วกดก็ได้นะคะ แล้วก็ ดึงขึ้นนะคะ แบบนี้ได้เลย ตัวรถนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ภายในดูดีกว้างขวางนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะเราไปดูห้องเครื่องกัน ฮึบ หาไม่เจอนะคะ ดึงถูกอันไหมเนี่ย ถูกอันนะ ฮึบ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  นี่เลย สตาร์ทรถอยู่นะ คันนี้นะคะสตาร์ทรถอยู่นะคะเห็นกันเลยนะว่าคันนี้นะคะน่าสนใจมากน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์โครงสร้างคันหน้าเดิมนะคะพร้อมกับตัวสติกเกอร์อยู่ครบตัวเครื่องไม่มีสั่นนะคะแห้งสนิทแบบนี้เลยมาเต็มสีโรงงานอยู่ครบเลยนะคะทั้งที่เป็นรถปี 2010 นะคะต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับรถกระบะที่ผ่อน 7,000 นะคะมีมาแล้วนะคะมีแค่คันนี้เท่านั้นนะคะสนใจนะคะจองล็อกรถนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะจัดได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยสามารถโทรหาเอิญเบอร์นี้ได้นะคะ add ไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะจะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ